หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่ 14 ตอนกระต่ายมีสามโพรง ที่นี้มีอุโมงค์สายหนึ่งเป็นไปได้อย่างไรรีบตาม แว่วเสียงฝีเท้าเร่งร้อนวิ่งผ่านเบื้องบนศีรษะเย่เสี่ยวเทียนไป จากนั้นก็ได้ยินเสียงเชี้ยแสงไฟกลุ่มหนึ่งก็สว่างวาบขึ้นเห็นหวี่จวินถิงหันหลังให้กับเย่เสี่ยวเทียนหลวงหยิบอันใดจากผนังกำแพงกวัดแกว่งชุดไฟจ่อจุดขึ้นจากนั้นก็หมุนตัวมา นางถือเทียนไขสีแดงเล่มหนึ่งตลอดทั้งร่างอยู่ภายใต้แสงเรืองเป็นวงรอบ รอบบริเวณมืดสนิทมีแต่แสงเรืองเป็นวงรอบกลุ่มหนึ่งใจกลางของแสงเรืองเป็นใบหน้ายิ้มพลิ้มพลายใบหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนระบายลมจากปากกวาดตาผ่านหน้านางเหลียวดูสถานที่ซ่อนตัว ของพวกเขาไว้ ประตูของที่นี้อยู่บนบันไดที่ทอดลงไปยังอุโมงค์บันไดตัวนี้เคลื่อนที่ได้พอยกขึ้นมามีพื้นที่ว่างแห่งหนึ่งยามนี้เย่เสี่ยวเทียนกับหวี่จวินถิงซ่อนตัวอยู่ภายใน ขณะที่ผู้อื่นพบเห็นอุโมงค์เส้นหนึ่งก็โถมลงมาตามขั้นบันไดไล่กวดไปตามทางอุโมงค์ไหนเลยคาดคิดว่าใต้บันไดมีทางลับทอดไปยังทิศทางด้านตรงข้ามในอุโมงค์ซ่อนอุโมงค์ซึ่งทั้งอยู่ในตำแหน่งที่ผู้คนมองข้ามไป นับเป็นความคิดอ่านที่ฉลาดหลักแหลมยิ่งเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าพื้นที่อยู่เหนือความคาดคิดของผู้คนแต่ว่าในพื้นที่ของตระกูลจาง ฉะไหนมีอุโมงค์ลับที่คนของตระกูลจางไม่ล่วงรู้ด้วยวีจวินถิง เดินถึงเบื้องหน้าของเขายิ้มพลางแล้วกล่าวว่าเพราะว่ามีอยู่ปีหนึ่งฟ้าผ่าชายคาตึกห้องหับได้รับความเสียหาย ข้าพเจ้าจึงส่งคนมาซ่อมแซมข้าพเจ้าเมื่อคิดจัดการกับตระกูลจางย่อมต้องเว้นทางถอยไว้ เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่านี่เรียกว่ากระต่ายเปลียวมีสามโพรงหรือวีจวินถิงแย้มยิ้มให้กับเขานี่ไหนเลยเป็นกระต่ายเปลียวตัวหนึ่งใบหน้ายิ้มสายตาหยาดเยิ้มนี้ดูไปคล้ายปีศาจจิ้งจอกตนหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอีกว่าเหตุใดพวกเราไม่ฝ่าวงล้อมออกไปพร้อมกับเหล่าองครักษ์วีจวินถิงกล่าวว่าเพราะว่าหากไปกับพวกมันยังอันตรายยิ่งกว่าจางหวีถงเมื่อตัดสินใจลงมือต่อข้าพเจ้าย่อมต้องควบคุมบริเวณโดยรอบไว้ อย่าว่าแต่ไม่ว่ามันลอบสังหารข้าพเจ้าสำเร็จหรือไม่หลังจากนี้ต้องโจมตีตัวตึกของข้าพเจ้าต่อให้ข้าพเจ้าหลบหนีจากที่นี้ได้ไม่แน่ว่าจะหนีรอดจากการไล่ล่าของมันอย่างนั้นมิสู้ซ่อนตัวอยู่ที่นี้ที่นี้แม้เป็นพื้นที่ของตระกูลจาง กลับเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดเย่เสี่ยวเทียนขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าที่แท้ท่าน ส่งเหล่าองครักษ์ออกไปเป็นเหยื่อล่ออย่างนั้นพวกเราเล่า พวกเราต้องถูกกักอยู่ที่นี้ถึงเวลาใด วีจวินถิงปลอบโยนว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงต่อให้ท่านถูกจับตัวก็ไม่เกิดประโยชน์อันใดแก่จางวีถง อย่าว่าแต่คนในครอบครัวของท่านสำหรับกับจางวีถงปัญหาเฉพาะหน้าคือหาตัวข้าพเจ้าให้พบต้องไม่แบ่งแยกสมาธิไปคิดร้ายต่อคนในครอบครัวของท่าน เย่เสี่ยวเทียนหวนนึกถึงหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งก่อนทางบ้านก็เพิ่มความระมัดระวัง หากเกิดความเคลื่อนไหวผิดปกติคนทางบ้านจะอาศัยอุโมงค์ลับนั้นหลบหนีจากไปค่อยคลายใจลงแต่ก็ยังแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า ตอนที่มายังที่ทำการจือฝูท่านบอกว่าไม่มีอันตรายใด วีจวินถิงฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าใช่แล้วข้าพเจ้าประเมินกำลังขวัญของมันผิดไปข้าพเจ้านึกไม่ถึงว่ามันกล้าทำเช่นนี้นี่ใหญ่ไม่ใช่เป็นข้ออ้างให้ขุมกำลังที่คิดรอบครอบครองเมืองถงเหยินสอดมือเข้ามาต่อให้ตระกูลจางเป็นฝ่ายแพ้ เพียงถอยร่นจากอันดับหนึ่งเป็นอันดับสองแต่ตอนนี้ก่อกวนถึงขั้นนี้ตระกูลอุยเราแม้ตกอยู่ในอันตรายตระกูลจางก็อาจล่มสลายเช่นกัน เย่เสี่ยวเทียนชำเลืองมองนางแวบหนึ่งกล่าวว่าแต่เท้าเจียนโจ ท่านเพียงนึกถึงผลประโยชน์ใช่ใคร่ครวญว่าผู้อื่นมีความแค้นที่ไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันกับท่านหรือไม่ วีจินถิงกล่าวด้วยความคับข้องใจว่าข้าพเจ้าทำอะไรข้าพเจ้าเพียงไม่มาอวยพรวันเกิดคนอ้วนจาง มันขุ่นแค้นจนคลั่งใจตายเกี่ยวข้องใดกับข้าพเจ้า เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าน่าเสียดายบุตรชายของจางจือฝูไม่ได้ครุ่นคิดเช่นนี้ วีจินถิงแค่นเสียงดังเฮ้อแล้วกล่าวว่า แล้วจะเป็นไรข้าพเจ้าเมื่อยังไม่ตายยังมีโอกาสต่อสู้สักครา นางถือเทียนไขเดินกระเพลกกระเพลกไปใต้แสงเรืองสาดส่องเผยเห็นเตียงศิลาเตียงหนึ่งบนเตียงมีผ้าห่มหมอนหนุนเย่เสี่ยวเทียนนึกออกว่าบนโต๊ะหินที่พบเห็นเมื่อครู่ก็สะอาดสะอ้านแสดงว่าอุยจินถิงจัดคนสนิทมาปัดกวาดห้องลับนี้อยู่เสมอเย่เสี่ยวเทียนถามว่าหลังจากนี้พวกเราจะทำอย่างไรอุยจินถิง นั่งลงบนเตียงศิลาปักเทียนไขลงบนเชิงเทียนที่หัวเตียงกล่าวว่าพวกเราจะรอ รอจนพวกมันคลายการระวังป้องกันค่อยหาโอกาสเอาตัวรอดเย่เสี่ยวเทียนเงียบงันไปหวี่จวินถิงยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่านับตั้งแต่ข้าพเจ้าตัดสินใจลงมือต่อตระกูลจางก็เตรียมการป้องกันไว้ที่นี้มีอาหารน้ำดื่ม รับรองว่าท่านไม่อดตายเย่เสี่ยวเทียนกวาดตามองรอบข้างกล่าวว่าพื้นที่คับแคบถึงเพียงนี้ข้าพเจ้าจะนอนที่ใดหวี่จวินถิงแลบลิ้นออกมาแล้วกล่าวว่าก่อนนี้ข้าพเจ้าไม่ได้คาดคิดว่าจะมีคนหลบหนีมาพร้อมกับข้าพเจ้าเช่นนี้เถอะพวกเรานอนเตียงคนละครึ่งเย่เสี่ยวเทียนตะลึงงันนอกที่ทำการจือฝูวางกำลังเอาไว้หวี่จวินถิงกับพวกพอเข้าสู่ที่ทำการ กำลังพลที่ดักซุ่มอยู่ก็ล้อมที่ทำการจือฝูไว้อย่างแน่นหนาหวี่จวินถิงอาศัยเหตุการณ์ที่ ฟ้าผ่าชายคาตึกจนต้องห้องหับเสียหายรอบขุดอุโมงค์ลับสายหนึ่งแต่ว่าที่นี้จะอย่างไรเป็นพื้นที่ของจางจือฝู ทางอุโมงค์ไม่อาจทอดยาวไปไม่เช่นนั้น จะสะกิดความสงสัยของผู้คนดังนั้นปากทางออกของอุโมงค์ลับอยู่ที่เชิงกำแพงของที่ทำการจือฝูพวกเขาพอโถมออกจากอุโมงค์ลับเผชิญกำลังขัดขวางไม่มากนักพวกเขาจึงฝ่าวงล้อมออกไปได้ผู้คนที่ปลอมเป็นเย่เสี่ยวเทียนกับหวี่จวินถิงอยู่ภายใต้การอารักขาของพวกเขา พอฝ่าออกจากวงล้อม ทั้งหมดก็แยกย้ายหลบหนีตระกูลจางจึงส่งกำลังออกค้นหาทั่วทั้งเมือง ยามนั้นเย่หลงตระกูลอูตระกูลเซี่ยงที่จงรักภักดีต่อตระกูลจางก็เข้าร่วมกับกองกำลังตระกูลจางบุกตึกตระกูลอุยทั้งส่งกำลังไปที่ตึกตระกูลใต้ในตระกูลจางจางหวีถงนั่งอยู่ในห้องหนังสือบนโต๊ะจัดวางกระบี่ที่หลุดจากฝักเล่มหนึ่ง คนคล้ายแมงมุมที่ชักใยแมงมุม รับฟังข่าวสารที่ส่งมาถึงแม้ทราบข่าวอุยจวินถิงหลบหนีออกจากที่ทำการจือฝูบังเกิดความผิดหวังอยู่บ้างแต่ไม่ตระหนกตื่นเต้นเมื่อตัดสินใจแตกหักเพียงรอฟังผลเท่านั้นจางอี้รีบรุดเข้ามารายงานว่า คนของตระกูลใต้พบเห็นความผิดปกติจึงปิดประตูใหญ่กำลังของพวกมันคิดบุกจู่โจมยังไม่พอแต่หากเฝ้ารักษาสถานที่ยังไม่ถูกตีแตกโดยง่ายดายเราเพียงส่งคนเฝ้าจับตาดูไม่ลุกล้ำเข้าไป จางหวีถงผงกศีรษะปฏิกิริยาของไต้ถงจืออยู่ในการคาดหมายของเขาไม่ว่าเขาหรือไต้ถงจือล้วนทราบว่า เพียงตระกูลอุยตระกูลเดียวตระกูลจางก็รับประทานไม่ลงอย่าว่าแต่ถูซืออื่นอีกดังนั้นทางเลือกเพียงหนึ่งเดียวของเขาก็คือจับโจรจับหัวหน้าหากลงมือสำเร็จตอกย้ำฐานะนำของตระกูลจางใหม่ ไต้ถงจือต้องถูกลดตำแหน่งแต่ก็ยังไม่ถึงกับกวาดล้างจนสิ้นซาก แต่ว่าอุยจวินถิงกลับหลบหนีออกจากที่ทำการจือฝูไม่ทราบว่าอยู่ที่ใดเขายังเยือกเย็นมิลนลานที่แท้ถือดีอันใด จางหวีถง เงียบงันนิ่งนานจึงกล่าวช้าๆว่า พวกเราจะตามล่าอุยจวินถิงสืบไปสั่งปิดประตูเมืองถงเหยินมิให้นางหลบหนีออกไปแต่ว่าเรื่องเหล่านี้มอบหมายให้ผู้อื่นกระทำรอ อารองต้องออกจากเมืองไปยังบ้านเก่าของตระกูลอุย จางอี้กล่าวถามว่าไปพบปะอาทั้งสามของอุยจุนถิงหรือ จางหวีถงผงกศีรษะกล่าวว่าหากจับมือกันจะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไม่เช่นนั้นหยกศิลาล้วนแหลกลานเรือโดยสารลำหนึ่งแล่นผ่านจากท่าเรือริมแม่น้ำจินเจียง หลังจากนั้นก็ไม่นานตระกูลจางก็ส่งกำลังมาปิดท่าเรือพ่อค้าวานิชที่ยังไม่จากไปร้อนรุ่มใจยิ่งลุดไปเจรจากับคนของตระกูลจางหาไม่ก็ติดสินบนหวังว่าสามารถจะนำเรือออกจากท่าบนเรือโดยสารที่แล่นออกจากเมืองอาศัยด้วยน้องสาวตะวันกับหยางเล่อเหยาทั้งสองล้วนมีสีหน้าห่วงใยกังวลเหยาซื่อเหนียงปลอบโยนว่าพวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงองครักษ์ที่กลับมาบอกว่าเป็นอุยเจียนโจใช้ให้พวกมันจากมาสตรีนางนี้เจ้าอุบายความคิดแต่ แม้แต่นายผู้เฒ่ายังนับถือเลื่อมใส นายผู้เฒ่าอยู่กับนางต้องไม่มีเรื่องใดปากกล่าววาจาสีหน้าทอแวววิตกกังวลเนื่องเพราะพวกนางแม้หลบหนีมาได้แต่หัวหวินเฟยกับเหมาว่นจื้อยังอยู่ในเมืองถงเหยินจะให้นางวางใจได้อย่างไรน้องสาวตะวันกล่าวว่า เสี่ยวเทียนเกอตกอยู่ในเมืองสร้างความวิตกกังวลแก่ผู้คนเขาอยู่กับนางก็น่าหวั่นวิตกเช่นกันหยางเล่อเหยากล่าวอย่างสงสัยใจว่าอยู่ร่วมกับขุนนางหญิงแซ่หวีนั้นมีอันใดน่าวิตกกังวลนางเป็นนางปีศาจกินคนหรือ น้องสาวตะวันแค่นเสียงดังเฮ้อแล้วกล่าวว่า สามารถกล่าวเช่นนั้นหยางเล่อเหยาไม่ใช่เด็กหญิงที่ไร้เดียงสาเช่นกันก่อนนางขบคิดแล้วกล่าวตอนนี้เจียเจียหลอกข้าพเจ้าต่อให้นางเป็นนางปีศาจเสี่ยวเทียนเกอก็ไม่ใช่ถังซัมจั๋ง มีอันใดน่าวิตก เย่เชียนส่งเสียงกระแอมกล่าวว่า เอาเถอะ พวกท่านอย่าได้สัพยอกหยอกล้อกันแล้ววีเจียนโจล่อลวงกำลังติดตามไป ถึงแม้ไม่ได้ล่อลวงไปทั้งหมดเชื่อว่านางมีวิธีเอาตัวรอดขอเพียงพวกเราออกจากเมืองถงเหยิน ทันท่วงทีอย่าได้ตกอยู่ในมือของตระกูลจาง ไม่เป็นภาระของนายผู้เฒ่าก็พอ หยางเล่อเหยากล่าวว่าข้าพเจ้าก็คิดเช่นนี้ในสภาพเช่นนี้พวกเขามีวิธีเอาตัวรอดอย่างไรน่าเสียดายข้าพเจ้าขบคิดจน สมองแทบจะแตกยังนึกไม่ออก ยามนั้นวานอนยักษ์กับฟูวาที่หัวเรือไม่อาจทนเงียบเหงาจึงมุดเข้าท้องเรือมาถึงเบื้องหน้าหยางเล่อเหยาหยางเล่อเหยาตบหัวของฟูวาเป็นความหมายว่าอย่าได้ส่งเสียง สัตว์ทั้งสองตัวอยู่ร่วมกับมนุษย์เป็นเวลานานสามารถสื่อสารเข้าใจ เยเล่าที่สงบปากสงบคำทั้งหมดก็นิ่งเงียบงันจึงกล่าวต่อให้ท่านผู้วิเศษไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตจะอย่างไรยังตกอยู่ในวงล้อมตอนนี้พวกเราจะไปยังภูเขาของเกิดตัวเรากัน ลมอรุณโชยพัดอาทิตย์อุทัยไขแสงแม่น้ำสงเจียงสะท้อนประกายระยิบระยับเมื่อควันเมฆจางหายสิ้นบนผิวน้ำปรากฏสะพานหินสะพานหนึ่งบนแผ่นหินมีคราบตะไคร่เขียวเกลือกลัง ที่นี้เป็นเนินเลี้ยวเกาปรากฏตึกใหญ่หลังหนึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำสงเจียงตัวตึกใหญ่โตแต่ไม่มีบรรยากาศอันเข้มงวดเช่นตึกใหญ่ในเมือง หากแฝงความสมถะเช่นบ้านชาวนาทั่วไปที่นี้เป็นบ้านเก่าของตระกูลอุยภายในบ้านเก่าอุยภูม่านกับอุยเจียไห่มองดูพี่รองอุยเว่นโจเป็นจุดเดียวหลังจากพ่ายแพ้แก่อุยจินถิงอุยเว่นโจคล้ายกับไม่ได้คิดลดความป่าเถื่อนดูร้ายลงไม่ก้าวก่ายกิจการของหลานสาวอีกแต่ว่าจางหวีถงไม่เชื่อว่าความทะเยอทะยานจะมาลายหายไปโดยง่ายดายอย่าว่าแต่เขาสืบทราบว่าอุยภูม่าน กับอุยเจียไห่ไม่พอใจในตัวของอุยจวินถิงแต่อุยเว่นโจยังมีบารมีอยู่หากต้องการให้ตระกูลอุยเข้ารวบรวมกับตนเอง ต้องให้คนผู้นี้ผงกศีรษะรับดังนั้นจางอี้เดินทางมาติดต่อกับเขาตอนนี้จางอี้ถูกเชิญออกไปวีภูม่านกับวีเจียไห่ต่างก็ขอความเห็นจากพี่รอง วีเจียไห่กล่าวด้วยความกระตือรือร้นยินดีว่าพี่รองพวกเราไม่ต้องส่งกำลังออกไปขอเพียงหยุดทัพไว้ไม่ไปช่วยเหลือเมืองถงเหยินจึงหลังจากนี้ สายของพี่ใหญ่จะสะบั้นสูญสิ้นท่านจะขึ้นเป็นทูซือสืบแทนเมื่อถึงเวลานั้นเราสามพี่น้องจะผนึกกำลังสร้างชื่อหรือเรื่องวีเว่นโจกวาดมองเขาแวบหนึ่งกล่าวว่าไม่ว่าอย่างไรจวินถิงเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่ใหญ่พวกเราไม่พอใจนางขึ้นเป็นทูซือแต่ก็ไม่ถึงกับเข่นฆ่านางให้อาสัน วีเจียไห่ กล่าวขึ้นว่าพี่รอง ตระกูลวีมีผู้คนนับพันทารกหญิงนางหนึ่งตกตาย นับเป็นอย่างไรได้ วีเว่นโจสายหน้าแล้วกล่าวว่าเฮ้ยหลายปีมานี้ จุนถิงทำดียิ่งมีคุณสมบัติเป็นทูซือพวกเราอายุมากแล้วต่อให้แย่งชิงตำแหน่งมาจะอยู่ได้สักกี่วัน วีเจียไห่ถามโพล่งว่าหมายความว่าพี่ใหญ่คิดปฏิเสธข้อเสนอของจางอี้ส่งกำลังไปช่วยเหลือวีจวินถิงวีเว่นโจตอบว่ามีผิดผุดลุกขึ้นแล้วกล่าวต่อว่า เชิญจางอี้ไปเถอะบอกต่อมันว่าพวกถูซื้อตระกูลวีประสบภัยตระกูลวีจะไม่เลิกราเด็ดขาดวีผู้ม่านร้อนรุ่มใจยิ่งคิดกล่าวโต้แย้งกลับถูกวีเจียไห่ฉุดรั้งไว้กล่าวว่าตกลงจะอย่างไรพวกเราถือพี่รองเป็นผู้นำท่านเมื่อตัดสินใจก็ตกลงตามนี้สองประเทศทำสงครามไม่ฆ่าทูตเจรจาพี่สามพวกเราส่งจางอี้จากไปพลางก็ฉุดลากวีผูม่านออกไปพอออกมายังเบื้องนอกวีผูม่านกล่าวอย่างไม่พอใจว่าเฮ้ยฉุดลากเราออกมาทำอะไรพี่รองยิ่งมาก็ยิ่งเกียจคร้านเรายังเข้าใจว่ามันแซงสะกดอดกลั้นต่อทารกหญิงนั้นคิดไม่ถึงมันยินยอมพร้อมใจท่านก็ยอมถูกทารกหญิงนั้นใช้สอย วีเจียไห่เหลียวมองภายในห้องแวบหนึ่งกล่าวขึ้นว่าท่านมิใช่ไม่ล่วงรู้นิสัยใจคอของพี่รองอีกประการต่อให้พวกเราคัดค้านมันคิดนำกำลังไปยังเมืองถงเหยินท่านขัดขวางได้หรือมิสู้ให้มันอยู่เฝ้าบ้านพวกเราไปยังเมืองถงเหยินแทน วีภูม่านตากระจ่างวูบกล่าวว่าท่านหมายความว่า วีเจียไห่ยิ้มอย่างเยือกเย็นแล้วกล่าวว่าแม่ทัพออกรบไม่รับคำสั่งเจ้าชีวิต เย่เสี่ยวเทียนส่งเสียงกระแอมคำหนึ่งวีจวินถิงนั่งขัดสมาธิบนเตียงศิลาพลิกดูหนังสือบทละครเล่มหนึ่ง นี่นับเป็นเรื่องคาดไม่ถึงนางกับซุกซ่อนหนังสือบทละครเล่มหนึ่งไว้สำหรับคลายเหงาเย่เสี่ยวเทียนต้องครุ่นคิดเชิงอกุศลขึ้น แต่เท้าเจียนโจผู้นี้ใช่มีคู่ขาอยู่ที่ที่ทำการจือฟูหรือไม่ พออยู่ว่างก็มาแอบรักกันในที่นี้ แต่หวนนึกถึงด้วยนิสัยใจคอของหวี่จวินถิงหวี่เจียนโจ หากว่านางมีบุรุษผู้หนึ่งคงไม่ต้องซุกซ่อนไว้หากประพฤติตนเช่นจักรพรรดินีบลูเช็คเทียนเย่เสี่ยวเทียนส่งเสียงกระแอมอีกคราหวี่จวินถิงค่อยเลิกคิ้วขึ้นชะไม้มองดูเขาเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าที่นี้มีอาหารน้ำดื่มถังอุจจาระเหล้าไม่ทราบมีหรือไม่คงไม่ปลดทุกข์ในที่นี้กระมัง หวี่จวินถิงชี้มือไปที่ปลายเตียงกล่าวว่าที่นั้นมีประตูลับผลักเปิดออกได้เย่เสี่ยวเทียนค่อยโล่งอกหวี่จวินถิงก้มศีรษะลงอ่านหนังสือต่ออ่านดูอยู่ครู่หนึ่งพบว่าเย่เสี่ยวเทียนไม่มีความเคลื่อนไหวจึงเงยหน้าขึ้นถามว่า ไฉนไม่ไปเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าข้าพเจ้าเพียงแต่ถามดูตอนนี้ยังไม่ปวด หวี่จวินถิงค้อนเขาวงหนึ่งอ่านหนังสือต่อเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอีกว่าท่านถูกกักขังอยู่ที่นี้คล้ายไม่กังวลสนใจไม่ครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปไม่ครุ่นคิดว่าตระกูลจางมีความเคลื่อนไหวอย่างไร หวี่จวินถิงกล่าวอย่างเฉยชาว่ามีอันใดน่าเป็นห่วงมันเพียงเป็นสุนัขจนตรอกแหวงกัดใส่สามารถฆ่าข้าพเจ้าจึงจะพลิกเป็นฝ่ายชนะขอเพียงข้าพเจ้าไม่ตาย ที่เบื้องนอกมีตระกูลหวีกับทูซือทั้งหลายในเมืองมีไต้ถงจือ เหวินเซียนเซิงกับอุยไฮหลง จะโต้กลับข้าพเจ้าเพียงรออยู่ที่นี้ภายใน 3-5 วันจะออกไปได้เมื่อถึงเวลาข้าพเจ้าจะมีความชอบธรรมในการแย่งชิงตำแหน่งจือฟูของมัน ขณะที่นางกล่าววาจาเย่เสี่ยวเทียนก็เดินถึงเบื้องหน้านางโดยไร้เสียงหวี่จวินถิงพลันพบว่าแสงไฟเกิดความเปลี่ยนแปลงจึงเงยหน้าขึ้นเห็นเย่เสี่ยวเทียนยืนอยู่เบื้องหน้านางต้องหดหัวตามสัญชาตญาณถามโพล่งว่าทำอะไรพลางก็เลื่อนมือไปทางด้านหลังเย่เสี่ยวเทียนอดยิ้มไม่ได้กล่าวว่า ท่านกลัวข้าพเจ้าอันใดหากว่ากลัวค่ำคืนที่เป็นแขกในบ้านข้าพเจ้าท่านไฉน วีจวินถิงหน้าแดงสดใสถลึงตาใส่กล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนยิ้มเล็กน้อยพลันก็ดึงมือของวีจวินถิงออกมากล่าวว่ามือของท่านเย็นเฉียบวีจวินถิงส่งเสียงดังอ้อแล้วกล่าวว่า ท่านเป็นหมอหรือเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าต่อให้ท่านคำนวณแน่ว่าจางหวีถงลงมือล้มเหลว ถูกท่านโค่นพ่ายแพ้ก็ไม่ถึงกับไม่เป็นห่วงสถานการณ์ภายนอกอย่าว่าแต่ท่านเคยบอกว่าอาทั้งสามของท่านล้วนไม่ยอมรับนับถือท่านพวกมันพอทราบข่าวจะรุดมาช่วยเหลือท่านหรือ วีจวินถิงฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าไฉนจึงไม่ต่อให้ไม่ลงรอยจะอย่างไรเป็นครอบครัวเดียวกันตอนนี้มีคนนอกรุกรานมาพวกมันไหนเลยนิ่งดูดายได้เย่เสี่ยวเทียนส่ายหน้ากล่าวว่า ท่านบอกว่าคนนอกนี้เพียงต้องการให้ตระกูลวี ยอมก้มหัวมันยังไม่มีปัญญากลืนตระกูลหวีลงไปเมื่อมันไม่มีขีดความสามารถล้มล้างตระกูลหวีอย่างนั้นท่านอาที่ไม่ลงรอยกับท่านทั้งสามคน ใช่ยืมมือคนนอกกำจัดท่านตั้งตนเป็นประมุขสืบแทนหรือไม่วีจวินถิงกระชากเสียงว่าท่านกล่าวเหลวไหลอันใดนี่เป็นไปได้อย่างไรเย่เสี่ยวเทียนทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ยไต่เท้าเจียนโจท่านแซงเป็นเยือกเย็นแท้ที่จริงท่านกลัวยิ่งถึงกับกลัวว่าข้าพเจ้าพอล่วงรู้ความจริงจะละทิ้งท่านไป จึงไม่กล้าแสดงความตื่นเต้นออกมาใช่หรือไม่ ท่านกล่าวเหลวไหลข้าพเจ้าจึงไม่กลัววีจวินถิงกล่าวปฏิเสธแต่ดวงตาทอแววหวาดหวั่นพลันกลัวขึ้นมาเย่เซียวเทียนกล่าวว่าเมื่อครู่ข้าพเจ้าจับตาดูท่านท่านพลิกหนังสือทั้งสิ้น14หน้าแต่ละหน้าหยุดนิ่งไม่เท่ากันแต่สายตาท่านไม่ได้จับจ้องอยู่ที่หน้าหนังสือ คาดว่าเมื่อครู่ท่านดูอันใด ท่านเองหาล่วงรู้ไหมคำพูดของเย่เสี่ยวเทียนกระเทาะเปลือกออกที่เสแสร้งแกล้งดัดของวีจวินถิงออกสุดท้ายน้ำตาของนางทะลักจากเบ้ามาเย่เสี่ยวเทียนขมวดคิ้วกล่าวว่าข้าพเจ้ากล่าวถูกต้องกระมังวีจวินถิงยกมือปิดหน้าร่ำไห้กล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ทราบว่าข้างนอกมีสภาพอย่างไรข้าพเจ้าไม่ทราบจริงๆเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าบ้านพักร้อนที่ท่านขายให้กับข้าพเจ้าที่มีอุโมงค์ติดตั้งกลไกไว้ ห้องทำงานของท่านขุดอุโมงค์ที่วัดต้าเปยซื่อก็ติดตั้งกลไกทุกสถานที่ที่ท่านไป แทบสร้างอุโมงค์ไว้สำหรับให้ท่านซ่อนตัว นั่นเป็นเพราะเหตุใดก่อนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่นครหลวงในตรอกของข้าพเจ้ามีอ้วนง่ววงเล็บคำเรียกเศรษฐีมีทรัพย์ผู้หนึ่ง มั่งมีเงินทองแต่เมื่อวัยหนุ่มยากจนแทบจะไม่มีข้าวสารกรอกหม้อ ต่อมาเขามั่งมีเงินทองแต่ไม่ว่ามันไปที่ใดต้องให้บ่าวไพร่พกเสบียงอาหารติดตัวถึงแม้มันไม่หยิบฉวยมารับประทานก็ตามเนื่องเพราะมันอดอยากจนกลัว กลายเป็นโรคชนิดหนึ่งต่อให้มั่งมีสีสุขยังต้องเห็นของกินอยู่ข้างกายค่อยเกิดความสบายใจท่านสร้างอุโมงค์อยู่ทุกแห่งหน ใช่สืบเนื่องมาจากสภาพจิตใจนี้หรือไม่ วีจวินถิงสะอึกสะอื้นให้ไม่อาจเสแสร้งเป็นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอีกต่อไปเย่เสี่ยวเทียนทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ยตอนนี้ท่านหายสาบสูญถูซื้อท้องถิ่นเหล่านั้นไม่แน่ว่าจะไว้วางใจได้ผู้ที่ยังอยู่ในเมืองถงเหยินอาจถูกจับตัวหรือถูกฆ่าทิ้ง อาจทั้งสามของท่านไม่พอใจท่านขึ้นเป็นถูซื้อไม่ถมหินลงบ่อถือว่าไม่เลวแล้วต้องไม่ส่งกำลังมาช่วยเหลือท่านสำหรับใต้ถงจือเกรงว่าทิ้งทางถอยไว้ ไม่ต่อสู้กับตระกูลจางเพื่อท่านเพียงพึ่งพาเหวินเซียนเซิงกับวีไฮหลง ยังไม่มีส่วนช่วยได้ดังนั้นตอนนี้ท่านได้แต่รอแล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิตใช่หรือไม่ ท่านอย่าได้กล่าวแล้ววิงวอนท่านอย่าได้กล่าวแล้ววีจวินถิงโผเข้าอ้อมอกเย่เสี่ยวเทียนกอดเอวของเขาไว้กล่าวอ้อนวอนขอร้องเย่เสี่ยวเทียนลูบคลำเรือนผมที่นุ่มสลวยดุจแพรไหมของนางทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ยอย่าต้องปากแข็งไปเมื่อถึงคราจำเป็นข้าพเจ้าได้แต่ช่วยเหลือท่านแล้ว